งสองสาม
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกแสบบอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
มากไหม
แม่ มากมากมาก
อ่ะจำจิ้มมาคำใหญ่ๆแล้วมาชนฮะ มันเบิกค่าแรงสองร้อยไง ฝันเหรอ
อืม มาเด้อกินข้าว
มาเดินกินเขา ก็คำใหญ่แต่ข้าวเหนียวนั่นผู้บ่าวนั่น อ่า ผู้บ่าวก็กินข้าวคำใหญ่แท้ อ่าแซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ คือบ่ตอบ
อร่อยไหม นิวตันอร่อยไหม
คือบ่เว้าลาว แซ่บครับ
แซ่บบอกเบิ้ง นิวตัน แซ่บ บอกไหม อร่อย แซ่บบอกเบิ้ง อร่อย
อะไร
มันบอกว่าแซ่บคือเก่า
อืม อร่อยดี